รวมช็อตฮาที่คนอาจจะดูไม่ถึงในคลิปนี้ ผมก็เลยเอามาให้ดูก่อน เป็นไง ความคิดโคตร genius ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Mercedes-Benz อี สามสิบเก้า กันนะครับทุกคน เป็นรถที่เออไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็สวยอยู่นะเออโอ้ดูการออกแบบลายนั่นสิ มันช่างเป็นอะไรที่โคตรง่าย ขนาดเด็กอนุบาลยังออกแบบได้อะบอกเลย แล้วก็ด้านหน้าของเรามากับฝากระโปรงคาร์บอนนะครับทุกคน ดูดิ งานโคตรเนียนนะครับ อืมดูความเนียนนั่นสิทำออกมาได้ยังไงครับเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ละ <laughs> สิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหลังครับทุกคนดูโลโก้นั่นสิ อืมโคตรสมจริงไอ้เชี่ยเออรถก็มีแค่นี้นะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วก็แต่งมาแค่นี้นะ ผมชอบแบบสาย clean ๆนะครับ เออ มาฟังเสียงเดินหอบกันครับทุกคน บอกเลยว่าเท่ฝุดๆอะเอาตรงๆเลยก็ผมโคตรชอบเสียงคันนี้อะแบบอืมเสียงโคตรเล้าอะเดี๋ยวเราจะมาวัดอันนี้กันสักหน่อยนะครับ ต้องบอกมาก่อนเลยว่ารถยังไม่ได้จูนสองสามสี่ห้าหกเชี่ยสับเกียร์แม่งโคตรรัวเลย ซึ่งระยะเวลาที่เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้จูนนะเนี่ยเราก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาทำงานกันนะครับทุกคน เราต้องค่อยๆขับนะครับทุกคนอย่างระมัดระวัง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะทุกคน ผมก็ขับรถแบบชิวๆปกตินะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มาถึงแล้วครับ โอ้โห ได้เป็นไม้ด้วย เจริญเถอะไม้แม่งยากที่สุดแล้วนะเว้ยผมบอกเลยเอาเสียบเข้าไป เฮ้ยเอ้าทำไมมันไม่ได้วะ <laughs> ไม่ตรงรูอ่ะ โอเคได้ละ ประเด็นคือผมกลับรถไม่เป็นไง ก็เลยมาต้อง <laughs> ทุย ก็เลยต้องมาลอดช่องทางนี้ เออ ก็เลยมาต้องคืออะไรวะเมื่อกี้นี่ <laughs> เอ้า ไม้ตกไปไหนวะต้องสี่อัน โอ้ จีสัส ไม้ตกไม่รู้ตัว <laughs> เป็นไง เชื่อผมยังครับทุกคน ไม้เป็นอะไรที่ยากที่สุด นั่นไงกูยังไม่ทันขาดคำเลยโอ้ย มีรางไม่ดีว่ะ ผมคิดว่าเราไม่น่าจะส่งได้ครบทุกอัน เอาไปแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน ใครเคยฟังบ้างครับทุกคนจากชาวเดอร์เออ ถ้าใครเคยฟังแม่ง
สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน
พอแล้วนะชาวเดอร์
ทางโค้งนี่นะครับ เป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดว่าโว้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 เกือบไปแล้วนั่นน่ะ โอเค ยังไงก็รอดมาได้ละ ดูดิครับทุกคนเสียงเครื่องแม่งโคตรเล้าอ่ะ ดูบ้วงหลังเราสิครับทุกคนแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกโคตรน่ารักอ่ะ <laughs> ได้เวลาประหยัดน้ำมันแล้วครับทุกคนโดยการใช้เกียร์ว่างแล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปเลย ถ้าชีวิตจริงมันไหลได้ขนาดนี้วะทุยถ้าในชีวิตจริงมันไหลได้ขนาดนี้นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรประหยัดน้ำมันนะบอกเลยดูดิไหลแบบชิวๆอะครับ
หาแผนที่หาทางที่จะไปจะได้ไม่หลงทาง
สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน
พอแล้วนะชาวเดอร์
สิ่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวนมาทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องเร่งเครื่องเองซะแล้ว สงสัยน้ำหนักรถผมมันจะเบาไปครับมาดูซิว่าจะมีผู้เหลือรอดอยู่กี่คน นั่นนะครับล่วงไปแล้วหนึ่งครับจังหวะนี้ต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะมันเป็นทางโค้ง ฮึบฮึบ ใจเย็นให้ล่วงไปแล้วสอง แล้วก็ไปทั้งคันเลยจังหวะนี้นะครับเสียหลักยันรถโอ้โหรถมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอวะผมยังคิดอยู่ว่าจะตัดตอนขับรถออกไปดีไหมเพราะว่าตอนขับรถมันก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรด้วยเออมันก็น่าจะน่าเบื่ออยู่นั่นแหละนะแต่ถ้าใครชอบดูเพลินๆก็ดูได้นะครับตอนนี้นะครับผมกำลังขับแบบชิวๆครับแบบแนวสมจริงอะไรแบบเนี้ยไม่เกินร้อยอะไรเงี้ยเออแบบสมจริงหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ขับแรงไปมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นั่นแหละแต่แถวนี้เราก็ต้องใจเย็นกันสักหน่อยนะครับเพราะมันเป็นทางโค้งเนาะ คือใจมันไม่อยากเย็นแล้วว่ะ ขอเหยียบสักหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่เป็นไรหรอก สวย สวย แล้วรถติดด้วย แก้วรถติด <laughs> เกมครับทุกคนเพราะว่าความใจร้อนของเราแท้ๆเลยมารอบนี้ผมจะเล่นแบบแนวสมจริงนะครับทุกคนดูดิว่ามันจะรอดไหม โอเคโอเคพอไปได้อยู่นะครับรถคาร์ทขับยาก ขนาดจะขึ้นเกียร์สองยังยากอะครับทุกคนคือมันยากตรงที่ว่าไอ้อะไรวะเวลาเราใส่เกียร์มือเราแม่งจะเอียงไปด้วยเว้ยใช่มันก็เลยแบบจะทำให้รถเราเสียหลักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเกิดมันแปลกๆอีกนิดเดียวมันก็จะตกแล้วนะเฮ้ย จุดเกิดแม่งโคตรเสี่ยงอะเฮ้ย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 นี่แค่เปลี่ยนใส่เกียร์แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โหผมว่าอันตรายว่ะแบบเอียงหน้าจอนี่แม่งโคตรอันตราย
I'm yours. With you. I'm yours.
With you.